ชื่ออะไรครับ
ชื่อปุณพงศวัสดิ์
ปุ๊
ปุณพงศวัสดิ์
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นก็
คุณ นี่นะครับตัวแทนจากฝั่งนักเรียน ผมตัวแทนจากฝั่งครูนะครับอันนี้เป็นเกมตัดสินชิงแชมป์ประเทศไทย รุ่นไม่จำกัดอายุตั้งแต่หนึ่งปีถึงร้อยปีนะครับผมจะเดินก่อนนะครับ โอ้ เขาเปิดเข้ากลางนะครับเราขึ้นสูงไปแล้ว อ่าเขาตัด ข้างเรา เอากินออกข้างด้วย แสดงว่าหมากรูปแบบแปลกใหม่มีการกินออกข้างด้วย เราใจเย็นครับเรา เราสร้างบ้านก่อน เราสร้าง center ในรูปแบบ โต้ เขาจะตัดไหมเขาไม่ตัด เขาไม่ตัดเรา เรา ยกหางก่อน โอ้โหออกมากันหมดเลย สมาชิกพวกพ้อง เราเราขึ้น สามเหลี่ยมก่อน เข้ามานี่แหละ เราปิดไปก่อนครับ ปิดไปก่อน ตอนนี้เยาวชนเริ่มคิดแล้วนะครับว่าจะเดินตัวไหน ตาเดินเริ่มจะไม่มีแล้วตอนนี้ เดี๋ยวกำลังวางแผนล่มอยู่ล่มไม่ได้ นะ ล่มไม่ได้ เราเหลือตาเดินเยอะกว่าครับเราเดินขึ้นหน้าอย่างเดียวเพราะเราเดินเข้ากลาง อีกสองก้าวนะครับขออีกสองก้าว ขออีกสองก้าว จะยอมมอบตัวหรือเปล่า <laughs> ขออีกสอง ยังไม่ยอมมอบตัว ยอมไหม ตาสองเนาะ เราจะมีการถ่ายวิดีโอสองตา อ้าวต้องเราต้องแก้ชิ่งนะครับต้องแก้ชิ่งแล้ว ต้องเจาะสองคืน ตอนนี้หมากแตกกระจายนะครับตอนนี้ใส่ฮอตให้ด้วย ถ้าเขาจะใส่ฮอตเราเราจะ ทำไงถึงเราจะได้กิน เข้าตัวนี้ก่อนครับ อย่าประมาทนะครับ หมดกระดานนะครับประมาทหมดกระดาน เขาไม่ให้เราเจาะสอง เราไม่รอช้าไปเข้าตาปลอดภัยดีกว่า เราไปเข้าตาปลอดภัยดีกว่า ฮอตจะไปไหนครับฮอตจะไปไหน ฮอตโยกกลับมา เราเข้าตาปลอดภัยไปก่อนครับเดินดีๆนะครับ ถ้าเดินพลาดหมดเลยนะครับ โอ้ อันนี้สงสัยจะโดนเยอะ เราเอาฮอตออกก่อนเลยครับเรามีฮอตสองตัว เราก็ สุ่มเสี่ยงมาจากการแพ้นะครับ ถ้าเสมอน้องเขาก็สุดยอดนะครับ เพราะว่าตานี้เป็นหมากแพ้ตั้งแต่แรกนะครับ เอาไหม น่าจะไม่มีทางเดินแล้วครับ เริ่มเริ่มจากเส้นแบบไม่มีคุณค่าแล้ว เรา เราไล่เอามา ตอนเข้าไป เข้ากลางครับจะไปไหน อีกตาหนึ่งนะครับ หนึ่งสี่ยังสู้อยู่ เป็นนักรบเดนตาย <laughs> เอาใหม่ซะ เอาใหม่ซะ เออ อีกตาหนึ่ง